ดีค่ะ พี่น้องปองปรายสุภูสุคนมาเด้อกินข้าว วันนี้เราน่าจะไม่ได้ทำกับข้าวเออเฮ็ดอยู่จักสิเฮ็ดหยังกิน มีเมนูกุ้งลูกเต้ามื้อนี้ แต่ว่าอาหารของคุณแม่ก็จะมียำปลาทูพี่น้องแล้วก็หมกปลา หมูว่านหมกหลายมันหมอใหญ่ กินบ่ทันเบิดมีว่านก็กินเบิดมื้อ อันนี้ เขาเอิ้นยำปลาทูเลยเนาะ แล้วแม่บกม่วง หมกปลา มุมมดโตด้วย ปลาเนี่ยมันแบบ ชุบ ชุบแป้งทอดกรอบก็จะแซ่บเนื้อส้มตำ กั้งทีไรหน่อยแต่ว่าเป็นกั้งน้อย แจ่มปลาทูนี่ก็ซื้อมา ซื้อมา บักม่วงก็สิหลายนิดหน่อยปลาทูหน่อยๆดีแล้ว อืมพริกเหรอ แล้วพริกเหรอก่อน อ่า มาต่อกันเลยจ้าอันนี้พริก พริกขี้หนู เผ็ดสะเด็ดสะเดวเลยเด้ ไม่ได้เผ็ดธรรมดาเด้ บางคนในยูทูบเบอร์เนาะ เขากินพริกปอบพะนะ อยากกินน้ำได้แบบ พริก เห็นพริกเราอยากกินน้ำ น้ำสด ปลามัน กลางมันสีลาย ตรงเล่มเอา ปลาทะเลเนาะ ท้องมันอ่ะ กินท้องไปได้กลางไร กลางก็แข็งดอกกลางหน่อยๆจะมันไหล อืม หมกปลากระแซ่บแซ่บ แต่ว่า กลางมันหลายต้องเล็มเอา ต้องเล็มนะจ๊ะ สื่อ สื่อไม่มากอะตายซ้ำ ใส่บ่ได้ เดี๋ยวสิ คอนเฟิร์ม ไปมา จะเปลี่ยนได้บ่บุเนี่ย ใส่ก็บ่ได้ อืม บักพริก หน่อยก็เขียวหนึ่งสุดยอด ไม่ธรรมดา อืม เล่มปลาก่อน ใส่ผักอีตูกับ ผักชีลาว เข้ากันดีครับ เผ็ด เผ็ดบักพริก อืมไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายค่ะ มาเล่มน้ำกัน เล่มมกป่า